สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับ Noobx13C นะครับ วันนี้ผมจะมาปลอมตัวเป็นลุงโรเจอร์กันนะครับ ก็บางคนอาจจะยังไม่สงสัยว่าลุงโรเจอร์คือใคร ก็ ลุงโรเจอร์ครับเหมือนเป็นคนหนึ่งที่ตลกนะครับ แบบว่าเหมือนเขาเป็นนักตลกนะครับ แล้วเขาก็ เป็นเชฟด้วย แล้วเขาจะเป็นคนที่ชอบข้าวผัดมากนะครับ แล้วเขาก็เลยดูเชฟอังกฤษนะครับ ซึ่งเขาเป็นคนอังกฤษนะครับ แล้วก็เขาก็จะมาดูเชฟอังกฤษนะครับ ก็ส่วนมากถ้าเกิดเชฟทำไม่ดีนะครับ ก็จะตำหนินะครับ หรือว่าดุนะครับ ก็วันนี้เราก็ลองเป็นลุงโรเจอร์กันนะครับ ว่าใครจะทำไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตั้งนิดนึงก่อนนะครับ ว่าลุงชอบข้าวผัดนะครับ ลุงชอบข้าวผัดนะครับ ข้าวผัดเลยครับ วันนี้เราก็มาทดสอบสังคมนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ ปกตินะครับ เราจะเป็นลุงโรเจอร์นะครับ ก็เมื่อกี้บ้านเมื่อกี้ผมยืนหน้านะครับ แล้วผมก็เห็น ด่ากัน อ้าว อ้าว ด่ากันแล้วครับ อ้าว ด่ากันแล้วครับ โอเค โอ้ my โอ้ ก็คือเรื่องของเรื่องเขานะครับ คือเขา มาเอา พวกเทปพวกนี้ครับ แล้วเขาก็มาติดหน้าบ้านนะครับ ติดห้องเขานะครับ แล้วก็ทำให้แบบว่า คนนี้โมโหนะครับ โอ้ นี่นะครับ ก็คือ ก็บางคนอาจจะถามว่าใครผิดนะครับ ผิดทั้งคู่นั่นแหละครับ เพราะว่านี่นะครับ ก็คนนี้ กวน คนนี้ด่านะครับ ผิดทั้งคู่นั่นแหละครับ ก็ไม่ใช่แบบว่าใครผิดใครถูกนะครับ ก็คนนี้มากวนก่อนนะครับ โอเค โอ้ เขาไม่ชอบคุยกับคนปากนัก แบบคุณหรอกนะ เอ้า เขากวนไม่ใช่เหรอครับ เขากวนไม่ใช่ อ๋อ ผมรู้แล้ว ก็เขามาด่าก่อนครับ แล้ว คือเขาไม่ได้ด่าหรอก เขามากวนก่อน แล้วเขาโมโห แล้วเขามาด่านะครับ แล้วพอด่าใช่ไหมครับ แล้วก็ คนนี้ด่ากลับนะครับ แล้วคนนี้ก็จะโทษว่าคนเนี้ย ปากหมานะครับ มันก็จริงๆมันก็ โอ้ โอเค ผมก็ไปลองคนอื่นแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่มานั่งมาแบบนี้หรอก ก็เรื่องประมาณนั้นแหละครับ เป็นคำหยาบนะครับ ว่าปากหมานะครับ เราต้องตบปากตัวเองนะครับ ถ้าไม่ตบปากไม่งั้นนี่นะครับ พระเจ้านี่เลย อ๋อ จริงๆมันก็เป็นคำไม่ดีอะครับ ก็อย่าไปพูดเลย โอเค เราจะลองคนอื่นบ้างนะครับ โอ้ คนนี้ใครเนี่ยครับ Fun Family นะครับ อ๋อ หมายถึง Family ก็คือครอบครัวนะครับ ครอบครัวแบบ สนุกสนานนะครับ เอ้า ทำไมไม่เป็นภาษาอังกฤษอะ แบบนี้เดี๋ยวคนไทยงงหมดนะครับ ใช่ไหมครับ โอเค ซึ่งผมก็เป็นเชฟคนหนึ่งที่ชอบตำหนินะครับ ไม่รู้ตำหนิใครบ้างก็ไม่รู้เหมือนกัน เจบี้อเลอร์ กอร์ดอนนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ ผมก็เคยดู ผมเป็นแฟนคลับเขานะครับ ซึ่งผมชอบดูมากเลยครับ ผมก็เลยลองปลอมตัวดูนะครับ ก็ใครอยากให้ผมปลอมตัวอะไรบ้างก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแต่งตัวให้นะครับ โอ้ ตอนนี้ผมก็กำลังหาอยู่นะครับ Fun Family ผมจะลองเข้าบ้านเขาก่อนนะครับ เข้าบ้านก่อนว่ามีอะไรบ้าง โอ้ อันนี้เข้าไม่ได้นะครับ ผมต้องใช้เตียง ใช้เตียง มันต้องทะลุประตูก่อนนะครับ มีวิธีให้ออกได้ มันต้องแบบประตูเป็นกระจกนะครับ เหมือนแบบเนี้ย อันเนี้ยครับ เหมือนไอ้นี่เลย นี่ครับ นี่มันจะทะลุได้ ผมก็จะเข้ามา ผมรู้นะว่าตู้เซฟที่บ้าน นี้อยู่ตรงไหน แต่ซึ่งผมก็รู้ตั้งนานแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดู กดตรงเนี้ยนะครับ นี่เห็นไหม ผมเห็นตู้เซฟแล้วนะครับ แต่ผมไม่ระเบิดตู้เซฟหรอก มันบาป เอาออกไม่ได้ โอเคนะครับ แล้วก็ไปต่อกันเลย โอ้ เจอคนไทยแล้วนะครับ นี่คนไทยจ้า นี่น่าจะ โอ้ย เปิดได้เลย คน โอเค ผมไม่ยุ่งกับเขาแล้วกันนะครับ ก็เจอเขาแล้วไม่เป็นไร เอ้ย เดี๋ยวผมไปดูเขาดีไหมนะครับ โอ้ รถตู้ใคร เอ้ย รถบัสไม่ใช่หรอครับ รถบัส โอเคครับผมจะโอ้คนไทยจะ โอเคผมจะเข้าบ้านเขาโอ้ไม่ ผมกลัวโดนแบน ผมจะมาดูเฉยๆนะครับผมไม่ได้มากวนอ้าว อะไรครับ เดี๋ยวคุณพาผมไปไหน อ๋อเขาจะมาดูอวตารผมนะครับแล้วไปกดผิด อะไรครับ ลุงจะไปทดสอบสังคมต่อไปครับ เนี่ยอะไรไวรัส แล้วผมเป็นตัวเล็กเป็นไงโอ้โห นี่สไตล์ลุงโรเจอร์นะครับประมาณนี้เลย บางคนอาจจะถามว่า ทำไมหน้าเดินมันเป็นแบบนี้ ลุงก็แก่แล้วไงครับ ก็ถ้าจะแก่กว่านี้ก็เอาหน้านี้เลย โอเค ไม่ใช่แล้วมันดูสัตว์ประหลาด โอเคเราจะหาคนต่อไปแล้วกัน ลุงโรเจอร์ขี่สเก็ตบอร์ดแล้วกันนะครับ นี่นะครับเป็นไง ลุงเขาชอบข้าวผัดมากมันเป็นอะไรที่ อร่อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างเขาก็จะชอบผงชูรสด้วย ผงชูรสนะครับ เอาวันนี้ยังไม่จบอีกครับผมเข้าบ้านเลย โอ้จะคุยอีกนานไหมครับ อ๋อนี่ถามอายุกันนะครับ โอ้ห่างกัน6 ปี อ๋อผมจะลองเข้าไปอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ลุงดู <laughs> ผมขำหน้าเลย เป็นซอมบี้เปล่าเนี่ยครับ ผมจะลองดูก่อนว่านะโอ้ นี่ครับลุงโรเจอร์นี่ต้องเป็นหน้าแบบนี้ ไม่ใช่หน้าเมื่อกี้นะครับนี่ลุงโรเจอร์ต้องเป็นแบบนี้ โอเคนี่คือรถบัสนะครับแต่ผม เมื่อก่อนอวตารตัวใหญ่ผมสามารถดันได้ จะลองวางบันไดดู เกิดอะไรขึ้นครับถ้าผมผลัก โอเค ดันแบบนี้เลย ไม่รู้ผมขับได้หรือเปล่าขับไม่ได้ เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านไปได้ นี่ครับผมจะ มาตรงนี้เลยผมจะขึ้นข้างบน โอ้หน้าต่างเปิดด้วย ในห้องน้ำมีอะไรไหมไม่มี ตู้เซฟเปิดอยู่นะครับ ไม่ปล้นหรอกมันบาป โอเค ก็จะไปบ้านอื่นก่อน อ้าวมันไม่มีแล้วเหรอ มีแค่นี้เหรอ ไม่มีแล้วคนไทยมีแค่นี้เหรอ นี่นะครับ หรือไม่ค่อยมีใครแล้วก็ เขาไม่ค่อยพูดกัน โอเคลุงก็สับสน ทำไมอ่ะทำไมมันไม่มีคนไทยสักคนเลยอ่ะก็มีคนไทยไม่ใช่เหรอครับลุง ก็ฉันไม่รู้เอาเดี๋ยวผมโดนแบน เออแล้วทำไมล่ะทำไมไม่มีเชฟสักคนมาทำข้าวผัดล่ะ คนไทยไม่ทำข้าวผัดครับลุง เอ้าแล้วทำไมไม่มีคนไทยคุยกับลุงบ้างล่ะลุงเป็นคนอังกฤษไงครับ เอ้าทำไมลุงถึงชอบข้าวผัดลุงเกิดมาตั้งแต่อายุ3 ขวบไม่ใช่เหรอครับแล้วลุงก็ทำข้าวผัดเป็น เออแล้วทำไมต้องมีคนข้างหลังมาด้วยเขามาดูด้วยเขามาอยากออก ช่องด้วย เออทำไมหยุดถามได้แล้วครับลุง ก็คลิปนี้ขอจบก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ ก็ซึ่งวันนี้ได้เรื่องจบแล้วนะครับก็บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ให้กระทืบไลค์ลุงนะไม่งั้นลุงจะกระทืบคุณ